ตอนนี้ชนะชนมันคงแค้นมาก <laughs>
ระหว่างชนะชนกับไหมแก้วคงกลับมาคืนดีกันไม่ได้อีกแล้ว
ฉันเพิ่งรู้ว่าท่านกับภาคภูมิสนิทสนมกันขนาดนี้
เป็นธรรมดา ใครทำงานดี ผมก็ต้องสนับสนุน <laughs>
ท่านพูดเหมือนกับว่าภาคภูมิเป็นคนของท่านเลยนะคะ
คุณคงได้ยินข่าวของเมขลาแล้วสินะ ผมจัดการให้คุณตามที่เราตกลงกันไว้แล้ว ทีนี้ เราจะมาคุยเรื่องที่คุณจะต้องขายหุ้นให้กับผม
จะไม่มีการขายหุ้นใดๆทั้งนั้น
พลิกลิ้นไปมาเนี่ย มันไม่ใช่วิธีการทำธุรกิจที่ฉลาด
แต่มันคงไม่สู้วิธีที่คุณใช้ภาคภูมิให้เป็นหนอน เพื่อที่จะได้หุ้นฉันไปในราคาถูก คุณฉลาดมากนะ แต่ต้องเป็นพวกที่เลวโดยสันดานเท่านั้นถึงจะใช้วิธีนี้ได้
แต่สิ่งที่ผมอยากฟังก็คือ ตกลง คุณจะไม่ขายหุ้นตามข้อตกลง
ข้อตกลงที่ว่ามันเป็นการพูดปากเปล่าไม่มีหลักฐาน จะถือเป็นโมฆะเมื่อไหร่ก็ได้
<laughs> ภาคภูมิ คุณนภาต้องการหลักฐาน
ครับท่าน
เมื่อไหร่คุณจะจัดการเรื่องนางเมฆขลาให้มันจบสักที
คุณนภา เรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญที่ให้จัดฉากเนี่ยเมขลาก็เสียชื่อไปไม่น้อยนะ
ฉันอยากเห็นมันกลายเป็นขยะที่สังคมรังเกียจ
ถ้าคุณยอมให้คุณไหมถูกขุดคุยตั้งแต่เรื่องที่คุณแชร์คลิปชนะชนกับเมขลา ข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์ เรื่องที่คุณสั่งจัดฉากใส่ร้ายเมขลา แล้วก็เรื่องค้ามนุษย์ครั้งนี้อีก นอกจากคุณจะติดคุกแล้วเนี่ย สังคมจะตาหน้าคุณว่าเป็นนางมารร้ายใจยักษ์ แล้วสังคมก็จะเทคะแนนให้กับเมขลา คุณลองคิดดูดีๆนะ ว่าคุณจะมีหน้ากลับไปอยู่ในสังคมนี้ได้ไหม
เนรคุณ ฉันเมตตาให้แก่ก้าวหน้าแท้ๆ
คุณก็เลี้ยงผมไว้ใช้งานเท่านั้น ออกมาจากกะลาซะ เลิกคิดว่าคนอื่นโง่กว่าตัวเองสักทีเพราะคนที่คิดแบบนี้คือคนที่โง่ที่สุด
ไอ้ ไอ้ภาคภูมิ
คุณจะต้องโอนหุ้นให้ผม สามสิบเปอร์เซ็นต์
ฉันไม่ขาย
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนอย่างคุณนภาเนี่ยจะฟังไม่เข้าใจ ผมพูดว่าโอน ไม่ใช่ซื้อ
ขออนุญาตนะครับ
เชิญ
หมายความว่าเธอไม่รู้รายละเอียดของลูกค้าเลยงั้นเหรอ
พี่เพชรดึงข้อมูลทั้งหมดออกจาก Data บริษัทค่ะ
คุณแม่ คุณแม่คะคุณนภาคุณแม่ ไปตามรถพยาบาลมา
ได้ค่ะ
แม่คะ แม่คะ
บัคกะบูอินเตอร์